ที่จังหวัดสงขลาตอนนี้ก็เร่งหาวัคซีนที่เป็นโควต้าเสริมให้กับกลุ่มเสี่ยงค่ะล่าสุดฉีดวัคซีนแล้วกว่า หนึ่งแสน คน อันนี้ก็ถือว่าเกินเป้าหมายที่ร้อยละสิบนะคะส่วนที่จังหวัดตรังพบนักเรียนศูนย์มัสกัตยะลาติดเชื้อเพิ่มหนึ่งคนหลังจากที่เขาหลบหลีกไม่ยอมมารายงานตัวกับผู้นำท้องถิ่นและอสมค่ะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อ COVID-19 จังหวัดตรังพบผู้ติดเชื้อใหม่กระจายอยู่ในหลายอำเภอนะคะล่าสุดตัวเลขผู้ติดเชื้ออยู่ที่ ยี่สิบสอง คนเป็นผู้ติดเชื้อใหม่โดยเฉพาะนักเรียนมันกัตยะลาพบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งคนจากการออกประกาศตามหาของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในอำเภอกันตังสำหรับนักเรียนคนดังกล่าวค่ะเขาเดินทางมาเมื่อวันที่ หก มิถุนายนแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ยอมไปแสดงตัวกับผู้นำท้องถิ่นส่วนคลัสเตอร์ถุงมือยางล่าสุดนะคะเขาบอกว่าลามไปติดครูที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่อยู่ร่วมบ้านกันนะคะ ส่วนที่จังหวัดสงขลาค่ะตอนนี้ก็เร่งจัดหาวัคซีนโควต้าเสริมเข้าทำการฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงอีก หนึ่งแสน โดสเช่นเดียวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามแห่งตอนนี้ก็ทำเรื่องจองวัคซีนไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ล่าสุดฉีดวัคซีนแล้วกว่า หนึ่งแสน คนเป็นตัวเลขที่ดีนะคะเพราะว่าเกินเป้าหมายกว่าร้อยละสิบค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายจารุวัฒน์เกี้ยงเกลาก็บอกว่าทางจังหวัดก็ต้องเร่งเดินหน้าควบคุมการติดเชื้อในพื้นที่ขณะเดียวกันก็ได้มีการเน้นย้ำนะคะในเรื่องของวัคซีนป้องกันโดยได้มีการยื่นเรื่องขอโควต้าเพิ่มวัคซีนไปอีก หนึ่งแสน โดสเพื่อจัดสรรฉีดให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการติดเชื้อรวมไปถึงชุมชนเสี่ยงกลุ่มเปราะบางแล้วก็ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมด้วยค่ะ